เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเราจะมาติดตามกันต่อนะก็เป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายเหมือนกันแต่ว่าในกลุ่มเด็กๆค่ะเราจะได้ยินนะคะว่าตอนนี้ภาวะขาดโภชนาการทางอาหารของเด็กๆเนี่ยตลอด 20 ปีที่ผ่านมาดีขึ้นเยอะนะแต่ปัญหาหนึ่งที่เจอคุณผู้ชมรู้ไหมคะปัญหาอะไรคะเด็กไทยอ้วนขึ้นค่ะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะฉะนั้นวันนี้เราจะไปติดตามนะมีโรงเรียนตัวอย่างโรงเรียนหนึ่งน่าสนใจมากค่ะที่จังหวัดอ่างทองนะคะเขามีการดูแลเด็กๆนะคะในเรื่องของการจัดโภชนาการอาหารอย่างดียิ่งแล้วก็มีในเรื่องของการบริหารจัดการที่มาของอาหารกลางวันจนเป็นแบบอย่างเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าทุกวันนี้เป็นศูนย์เรียนรู้เด็กไทยแก้มใสนะคะของทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสส.นะคะผู้สื่อข่าวของเราค่ะคุณวนิสาศรีรื่นก็เลยลงพื้นที่ไปดูน้องๆเลยค่ะติดตามค่ะ
เมนูลาบไก่ ผักเคียงแตงกวา ถั่วฝักยาว แกงจืดไก่สับ แครอท และฝรั่งเป็นผลไม้ คือเมนูอาหารกลางวันของนักเรียนโรงเรียนวัดท่าชุมนุม อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง ที่ผ่านการบริหารจัดการอาหารกลางวันตามหลักโภชนาการที่มีคุณภาพ โดยโรงเรียนแห่งนี้เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการเด็กไทยแก้มใส กับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ผ่านกิจกรรมการส่งเสริมให้เด็กนักเรียน เรียนรู้การปลูกผักปลอดสารพิษ ไว้ทำอาหารกลางวัน หากมีผักเหลือนักเรียนก็สามารถที่จะนำผักไปขายเพื่อนำรายได้เข้าธนาคารกองทุนอาหารกลางวันไว้ซื้อวัตถุดิบอื่น ๆ ขณะที่การเรียนการสอนได้มีการสอดแทรกกิจกรรมอย่างเช่น วิชาการงานอาชีพที่นักเรียนกลุ่มนี้เสนอโครงการสาธิตผลิตจำหน่าย โดยนำผักที่ปลูกไว้ในโรงเรียนมาทำเมนูอาหาร เพื่อขายให้กับนักเรียนในราคาถูก
คือในช่วงแรกถามว่าคุณครูเองคุณครูก็ต้องปรับเพราะคุณครูเนี่ยก็เป็นรุ่นใหม่เนาะคุณครูก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้ ทีนี้ถามว่าผอ.ก็จะสอนหรือทุกคนคุณครูทุกคนที่แบบโตกว่าเราในโรงเรียนก็จะบอกว่าเนี่ยถ้าเราจะทำมาเราก็เหมือนว่าเราต้องทำตัวเราเนี่ยเริ่มจากเราให้เด็กเห็น แล้วพอเราทำให้เด็กเห็นเนี่ยเด็กเขาจะรู้สึกว่าเขาก็อยากทำเขาอยากช่วยเหลือเราพอคราวนี้เด็กเขาเริ่มลงมาทำเขาเริ่มเห็นคุณค่าอย่างเช่น สมมุติว่าอย่างอนุบาลนี่ครับ ก็มองกันว่าเราจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเขาอยาก เข้ามาเริ่มตั้งแต่เด็กเล็กเพราะเราคิดว่าถ้าตั้งแต่เด็กเล็กเขาเราปลูกฝังเขาน่าจะช่วยได้อย่างอนุบาลแล้วก็อาจจะให้เขาเป็นเพาะถั่วงอกเล็ก ๆ อย่างเงี้ยครับเขาก็จะรู้สึกว่าเขาอยากกินผักที่เขาได้ปลูกอย่างเงี้ยครับพอเริ่มโตมาหน่อยอาจจะเป็นผักที่มันแบบ ดูแลได้ต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะได้รู้สึกว่าเขาเอาใจใส่มาแล้วก็ดูแลพอรับประทานเขาก็จะรู้สึกว่าเขาอยากรับประทานอะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับเมนูอาหารกลางวันในแต่ละวันนั้นทางโรงเรียนได้ใช้โปรแกรม Thai school lunch ในการช่วยคิดและวางเมนูอาหาร ควบคู่กับการสอบถามเด็กนักเรียนภายในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รู้สึกว่ามีส่วนร่วมในการบริหารการจัดการอาหารกลางวันของโรงเรียนด้วย ซึ่งผลจากการดำเนินโครงการมาอย่างต่อเนื่องตลอด 4 ปี ส่งผลให้โรงเรียนวัดท่าชุมนุมกลายเป็นต้นแบบ และศูนย์เรียนรู้โครงการเด็กไทยแก้มใส ในการบริหารอาหารกลางวันอย่างครบวงจร
ดีนะคะที่แบบตัวเองมีความรับผิดชอบในการดูแลผักพืชผักสวนครัว และมีความคิดเห็นแบบสามารถทำแบบอยากได้อยากกินอะไร อยากรับประทานอะไร แล้วก็มีความเสนอความคิดเห็นให้ครูฟัง ครูก็จะรับความคิดเห็นของเรา ไปประเมินแล้วก็มาทำอาหารกลางวันให้พวกเราค่ะ ส่วนมากน้องๆก็จะชื่นชอบ แล้วก็ได้รับประทานอาหารครบ5หมู่ค่ะ
แม้พื้นที่อำเภอสามโก้ที่ตั้งของโรงเรียนวัดท่าชุมนุมจะไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ระลอกใหม่ แต่ทางโรงเรียนได้ให้ความสำคัญ และยึดถือปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด อย่างการล้างมือ 7 ขั้นตอนในเวลา 20 วินาที ถือเป็นกิจวัตรประจำวันก่อนรับประทานอาหาร ที่นักเรียนโรงเรียนวัดท่าชุมนุมต้องปฏิบัติ ทั้งนี้การจัดช่วงเวลารับประทานอาหารที่เหลื่อมเวลากันเพื่อลดความแออัดของนักเรียนภายในโรงอาหาร รวมถึงการเว้นระยะห่างในการนั่งรับประทานอาหารของนักเรียนด้วย วรรณิสา ศรีรื่น ไทย PBS รายงาน
ท่านผู้ชมคะในประเทศไทยของเรานะเรื่องของการดูแลเด็กๆต้องบอกเลยว่าเราดูแลเด็กค่อนข้างจะดีมากนะเรามีในเรื่องของงบประมาณจัดสรรให้นะและในขณะเดียวกันหนึ่งเรื่องของการดูแลก็คือเรื่องของโครงการอาหารกลางวันแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะคะว่ามันก็มีเหมือนกันนะที่ไม่เพียงพอฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าเราจะช่วยกันได้อย่างไรในปัญหานี้นะท่านแรกค่ะที่จะมาพูดคุยกับเรานะคะก็คือท่านอาจารย์จงกลนีวิทยารุ่งเรืองศรีค่ะอาจารย์เป็นผู้จัดการโครงการเด็กไทยแก้มใสนะคะของสสสนะคะส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือท่านผอ.มนทาจิตชื่นนะคะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าชุมนุมนะคะมาพร้อมกับอาจารย์เจษฎาเขียวชะอ้อนนะคะเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนวัดท่าชุมนุมค่ะสวัสดีทั้งสามท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมที่ดูรายงานของคุณวนิสาศรีรื่นเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นนะฮะว่าโอ้เด็กๆนี่ขยันขันแข็งทีเดียวต้องเรียนถามอาจารย์จงกลนีนะว่าโครงการนี้มีที่มายังไงคะอาจารย์คะ
ค่ะ โครงการนี้มีที่มาเมื่อปี 2557 ช่วงปลายปีแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทางสสส.ร่วมกับกรมอนามัยกระทรวงศึกษาด้วยแล้วก็กระทรวงมหาดไทยคุยกันว่า ปี 2558 นั้นเป็นปีเฉลิมพระชนมพรรษา 60 พรรษา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าซึ่งสมัยนั้นเรียกว่า
ค่ะ สมเด็จพระเทพ
พระสมเด็จพระเทพใช่ก็จะติดปากว่าสมเด็จพระเทพนะคะ
<laughs> ติดปากค่ะ
สิ่งที่พระองค์ท่านทำเกี่ยวกับเรื่องอาหารเด็กๆนะคะมาตั้งนานและเป็นเวลา 40 ปีเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็เลย จะสืบสานต่อยอด เพื่อเพิ่มขยายให้กับนักเรียนได้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ช่วงนั้นสสส.ก็มีงบประมาณที่ได้จากภาษีบาปมาจำนวนหนึ่งนะที่ได้มาพิเศษนะคะก็เลยคิดกันว่าจะทำโครงการอะไรดีที่เป็นประโยชน์ก็เลยเลือกเอาโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องอาหารโภชนาการเด็กเนี่ยค่ะ
ค่ะ
โดยให้ใช้ชื่อว่าโครงการเด็กไทยแก้มใสถวายเจ้าฟ้านักโภชนาการนะคะเราก็มีการรับสมัครโรงเรียนนะคะทั้งหมดที่สมัครมา
อืมค่ะ
50 จังหวัดทั่วประเทศ ได้มาประมาณ
อ๋อ
750 จาก 750 ก็คัดเลือกประมาณ 600 ค่ะ
ค่ะ
ก็ 60 พรรษาก็เลย 600 โรงเรียน
600 โรงเรียนอ๋อ
ค่ะช่วงแรกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการให้ความรู้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ทำชุดวิชาการกรมอนามัยก็จะผลิตชุดวิชาการ
เป็นความรู้เกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์จงกลนี
แล้วก็จัดอบรม ความรู้ทั้งหมด ไปค้นมาก่อนค่ะว่าสิ่งที่พระองค์ท่านทำนั้นมีอะไรบ้างก็สรุปออกมาเป็น 8 เรื่อง
ค่ะ
เรื่องแรกก็คือเรื่องการเกษตรในโรงเรียนโดยใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงทำอย่างไรโรงเรียนถึงจะผลิตอาหารเองได้และปลอดภัยสำหรับเด็กด้วย
อืมค่ะ
นะคะก็คือเกษตรอินทรีย์นะคะเรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องสหกรณ์นักเรียนคือเกษตรที่ทำแล้วเด็กก็จะต้องเอาไปขาย
ค่ะ ค่ะ
ให้กับโครงการอาหารกลางวันที่ได้รับครบ 20 บาทรวมทั้งขายข้างนอกด้วยจากตลาดสีเขียวอะไรเหล่านี้
อ๋อ ค่ะ แล้วเด็กก็เก็บออม
ก็สอนเป็นเรื่องสหกรณ์แล้วก็เก็บออมด้วย
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็จากนั้นก็เข้ามาเป็นถาดอาหารกลางวันอย่างนี้นะคะก็คือทำอาหารกลางวัน
ค่ะ อืม
โดยสอนเกี่ยวกับเรื่อง เมนูเรื่องพลังงานที่เด็กจะต้องได้รับสารอาหารที่จะต้องครบ12 ตัวนะคะสำหรับเด็กเล็กนะคะ
ค่ะ คือไม่ใช่แค่ห้าหมู่แล้วนะเราลงไปถึง
ไม่ใช่แล้วค่ะ
สารอาหารเลยนะฮะอ๋อ
ใช่ค่ะ พลังงานเนี่ยเด็กน้อยนะคะ 3-5 ปีเนี่ยได้รับวันหนึ่งประมาณสัก
ค่ะ
1,200 1,300 นะคะกิโลแคลอรี่
อ๋อ ค่ะ
ถัดมาเด็กประถมก็ประมาณ 1,500 นะคะ
ค่ะ
ขึ้นมาประถมปลายก็สัก 1,700 นะคะ 1,600 1,700 ม.
แล้วมอต้นล่ะคะท่านค่ะ
ต้นเนี่ยประมาณถ้าเด็กผู้หญิงนะคะก็ประมาณ
ค่ะ
1,800 1,700 1,800 นะคะ
อ๋อ ค่ะ
เด็กผู้ชายก็เยอะหน่อยนะคะก็
ถ้าดิฉันก็3,000อ๋อไม่ถึงนะฮะ
ค่ะ <laughs> ไม่ถึง 2,000 พอค่ะ
<laughs> ประมาณ2,000 พอนะฮะอ๋อค่ะ
ผู้ใหญ่ 2,000 ทีนี้เราดูอะไรบ้าง
ค่ะ
1 โปรตีน
ค่ะ
ไขมันต้องไม่เกินเนาะ
ค่ะ อืม
แล้วก็มาดูเรื่องของ ธาตุเหล็ก
คาร์โบไฮเดรตอ๋อธาตุเหล็กค่ะ
คาร์โบไฮเดรตเนี่ยเขาไม่เอามานับนะคะแต่ว่ามันจะกลายเป็นวิตามินต่างๆไปเดี๋ยวมันจะมีนะคะก็จะดูธาตุเหล็กนะคะ
อ๋อ อืม ค่ะ
ธาตุเหล็กเนี่ยจะต้องได้จากเลือดได้จากไข่แดงนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ดูเรื่องของแคลเซียมมีไหม
อืม
วิตามิน A
ค่ะ
วิตามิน B1 B2 A นี่เกี่ยวกับสายตานะเด็กชาวเขา
สำคัญมากนะฮะค่ะ
เด็กชาวเขาจะขาดวิตามิน A สูง
ค่ะ
แล้วก็ B1 B2 วิตามินซีได้จากฝรั่งนะคะได้จากผัก
ผลไม
แล้วใยอาหารมีครบไหมนะคะสสส่งเสริมเรื่องการกินผักผลไม้ที่เพียงพอแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะแล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่งค่ะ
้ ค่ะ
ที่จะดูว่าไม่ให้เกินคือโซเดียม
เกลือ
เกลือนะโซเดียมซึ่งได้จากผงชูรสด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ได้จากสารปรุงแต่งอื่นๆแล้วก็น้ำตาล
นี่ก็คือขั้นตอนแรกเราต้องให้ความรู้
ใช่ค่ะ
กับทั้ง 600โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการอย่างในส่วนของโรงเรียนวัดท่าชุมนุมก็ต้องมาเข้าร่วมโครงการอบรมตรงนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
พอได้รับความรู้แล้วต้องทำยังไงต่อคะอาจารย์คะ
ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาวัดเชิงสุขภาพด้วยความรู้ที่ถ่ายทอดให้โรงเรียนเนี่ยโอ้โหเราใช้เวลาค่ะ
อ๋อ ค่ะ
5 ถึง 6 ปีนะคะถึงจะซึมซับตระหนักแล้วก็ไปทำได้ใช่ค่ะโดยได้โปรแกรม
ฝึกกันไปเรื่อย
Thai School Lunch นะคะจากมหิดลมาช่วยกับ
ค่ะ
n e c t e c h นะคะ
งั้นต้องถามในส่วนของทางท่านผอ.มณฑานะคะว่าเอาละเราได้ความรู้จากสสส.ไปแล้วทำยังไงต่อคะท่านผอ.คะ
อ่าค่ะ ค่ะ
เราก็มาให้ความรู้กับคณะครูของเราก่อนนะคะแล้วก็ ส่งผลไปถึงนักเรียนก็คือครูมีความรู้นักเรียนมีความรู้แล้วก็ลงสู่ชุมชนก็คือขยายผลต่อกันไป
ค่ะ พ่อแม่ก็รู้กับลูกกันไปด้วยนะคะและอย่างที่บอกนะคะว่าเอาละเด็กๆรู้ว่าคุณค่าสารอาหารต้องมีอะไรบ้างแต่ในกระบวนการนะฮะถ้ามองในแง่ของผู้บริหารโรงเรียนก็คือการบริหารจัดการงบประมาณได้มาจากสพท.หรือว่าจากต้นสังกัดว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะแล้วโรงเรียนทำยังไงต่อนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ อ่าค่ะ ก็จากงบประมาณที่เราได้รับนะคะ20 บาทต่อหนึ่งหัว
หนึ่งหัวหนึ่งคน
เนื่องด้วยโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนขยายโอกาส
ค่ะ
คือนักเรียนชั้นมัธยมอะค่ะจะไม่ได้รับสนับสนุนงบประมาณอาหารกลางวันนะคะเราก็ใช้โครงการที่ได้มาจากสสสอะค่ะ
ค่ะ
มาดำเนินการปลูกผักก็คือสร้างแหล่งอาหารในโรงเรียนเองนะคะเป็นเกษตรอินทรีย์ก็คือปลูกผักปลอดสารพิษ
ค่ะ
นอกจากนักเรียนเนี่ยจะได้รับอาหารที่สะอาดปลอดภัยแล้วเนี่ย เขาก็นำไปเข้าสู่โครงการอาหารกลางวันโดยส่งขายผ่านสหกรณ์โรงเรียนนะคะ
ราคาถูกกว่าท้องตลาดด้วย
อ่าค่ะได้ราคาถูกแล้วก็นำเงินน่ะที่ได้ไปสนับสนุนให้กับนักเรียนมัธยม
อ๋อไปแบ่งพี่ๆ
อ๋อก็เป็น ใช่ค่ะก็คือนักเรียนมัธยมก็จะได้จากการที่เราทำแปลงผักขายผักเข้าสหกรณ์แล้วก็ส่งต่อเข้าสู่โครงการอาหารกลางวัน ค่ะ
อ๋อนี่เรียกว่าทำมาหากินด้วยตัวเองนะ <laughs> ตรงนี้ก็ได้งบประมาณสนับสนุนจากสสส.ไปช่วยด้วยใช่ไหมอาจารย์คะ
ใช่ค่ะช่วงแรกก็ช่วยค่ะช่วยโรงเรียนละ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
60,000 บาทประมาณเกือบ 600 โรงตอนแรกนะคะ500 กว่าโรงนะคะ
โรงเรียนละ 60,000 บาท ค่ะ
แล้วก็จากนั้น
เอาไปทำอะไรคะ 60,000 บาทนี่เราบอกเขาไหมครับไปซื้อเมล็ดผักหรืออะไรไหม
ช่วงแรกเลยซื้อจอบซื้อเสียมซื้อปุ๋ย
อ๋อซื้ออุปกรณ์
อ่า
แล้วก็มีเรื่องของวิทยากรค่ะเชิญปราชญ์ชาวบ้านมาสอน
อ๋อ
นะคะกระทรวงเกษตรก็ช่วยค่ะเรามีหนังสือไปถึงท่านรัฐมนตรีนะคะท่านก็ส่งคนทุกกรมนะคะไปช่วยโรงเรียนค่ะส่งรายชื่อโรงเรียนให้
ค่ะ เยี่ยม
ค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็จะมีชุมชนด้วยค่ะชุมชนก็ช่วยตอนนี้ปลูกผักและส่งเข้าสู่โรงเรียนละทีนี้
ค่ะ
เรารู้ได้ยังไงว่าเด็กมีสุขภาพดีขึ้นอ่า
พอทำโครงการตรงนี้น่าสนใจเดี๋ยวขอนิดหนึ่งก่อนที่รู้ได้ยังไงว่าเด็กมีสุขภาพดีขอถามในวิธีการปฏิบัติงานนิดหนึ่งอย่างเมื่อกี้นี้ท่านผอ.พูดในแง่ของนโยบายใช่ไหมคะว่าครูรู้เด็กรู้ผู้ปกครองรู้อาจารย์เจษฎาอยู่ใกล้เด็กที่สุด
ครับ
นะอาจารย์พาเด็กทำอะไรบ้างกับโครงการตรงนี้
คือเริ่มแรกนะครับเมื่อเรารับนโยบายจากท่านผู้อำนวยการว่าเราจะดำเนินการในเรื่องของเด็กไทยแก้มใสเนี่ยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับเราก็ต้องให้ความรู้นักเรียนก่อนว่าการที่เราจะทำโครงการตัวเนี้ยเด็กเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรบ้างเช่นสมมุติว่าเราก็ต้องให้ความรู้ว่าการปลูกผักเนี่ยสมมติว่าในหนึ่งต้นที่เขาสามารถปลูกขึ้นมาเนี่ยผลผลิตที่เขาได้จะทำอะไรได้บ้างหรือพืชผักตรงนั้นเนี่ยนะครับในหนึ่งต้นตรงนั้นเนี่ยจะสามารถไปประกอบอาหารหรือได้สารอาหารอะไรจากสิ่งตรงนั้นด้วยนะครับแล้วก็จะให้ความรู้เด็กๆในช่วงแรกนะครับ
ค่ะ คือบอกจุดหมายปลายทางให้เด็กๆไว้เลยว่าสิ่งที่หนูทำมันดีมีประโยชน์แค่ไหน
ใช่ ใช่ครับ
เด็กๆไม่ต้องมาถามเหมือนเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เพื่อ <laughs> ครูบอกให้เลยว่าเพื่ออะไรใช่ไหมโอ้ดีอันนี้ถือว่าเห็นเป้าหมายร่วมกัน
<laughs> ใช่ครับ ครับผม
อ๋อแล้วยังไงต่อคะ
ก็เมื่อพอเราเริ่มบอกแนวทางปุ๊บเด็กๆนะครับก็คือเขาก็คือเหมือนสนใจว่าอยากจะทำเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยพื้นที่ของเรียนเราอย่างที่บอกครับก็ถูกจำกัดเนาะแล้วพื้นที่โดยมากก็อาจจะเป็นแบบไม่มีพื้นดินเท่าไหร่อะไรเงี้ยเด็กๆเขาก็อยากลองทำอะไรอย่างเงี้ยครับพอเหมือนเขาได้ฝึกได้ทำอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาชอบแล้วเราตัวเราเองเราก็มองว่าถ้าเกิดเราให้เขาทำตรงเนี้ยเขาก็จะได้ฝึกในเรื่องของการมีระเบียบวินัยไปด้วยในตัวเพราะเมื่อเขาเริ่มปลูกเริ่มทำเนี่ย
จำกัด
เขาก็จะต้องมีวินัยในการรดน้ำดูแลมันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันเหมือนเป็นการสร้างให้เขาภูมิใจว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องเหมือนว่าถ้าเขายิ่งดูแลยิ่งรักอะไรอย่างเงี้ยเหมือนวันหนึ่งเนี่ยเขาก็มีเงินจากรายได้จากตรงเนี้ยที่ถ้าเขาทำได้มากเท่าไหร่เขาก็จะได้รับเงินมากอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ เหมือนกับเป็นทักษะชีวิตเสริมวิชาสมรรถนะได้เลยนะ
อ่าใช่ค่ะ ใช่
ใช่
คือลูกๆจบมาลูกก็รู้ว่าลูกจะไปทำมาหากินอะไรได้ด้วยนะส่วนหนึ่งถ้าจะเป็น
อ่า
ครับ
เกษตรกรอาจารย์ชงคนนี้คะในกรณีนี้ เวลาที่ท่านผอ.หรือคุณครูไปดำเนินการเนี่ยมันตรงกับที่สสเราตั้งใจไว้ไหมคะ
ใช่ค่ะตรงค่ะตรง
ค่ะแล้วอาจารย์อยากเสริมยังไงบ้างไหมคะในการดำเนินโครงการให้ต่อเนื่องต่อไปค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยจากที่เราไปประเมินโดยสถาบันวิจัยประชากรและสังคมนะคะ
ค่ะ
กับที่กระทรวงสาธารณสุขเองไปประเมินพบว่าเด็กที่อยู่ในโครงการเด็กไทยแก้มใสมีผลการเรียนดีขึ้น
อ๋อ
สุขภาพดีขึ้นลดอ้วนได้นะคะแล้วก็ที่เคยผอมขาดสารอาหารก็จะดีขึ้นเพราะว่าเราจะส่งต่อไปถึงครอบครัวด้วยนะคะทีนี้สิ่งที่สสอยากให้ทำเกิดขึ้นต่อไปนี้นะคะหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยก็คือมีมาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เรื่องระบบการจัดการอาหารและโภชนาการในโรงเรียน
ค่ะ
ที่จะมีชุมชนมีส่วนร่วมเพื่อเสนอต่อสพท.นะคะเสนอต่อรัฐบาลว่าถ้ามีมาตรฐานให้ทุกโรงเรียนแบบเดียวกับมาตรฐาน GMP
โอ้ค่ะ
แบบนั้นนะคะแต่ว่าทีนี้คือนี่คือ GMP โรงเรียนนะคะ
ค่ะ ดี ค่ะ
ก็คือ ตอนนี้กำลังทดลองที่สุรินทร์ค่ะทดลองสุรินทร์ปลายปีนี้จะรู้ผลว่าไปทำแล้วได้ผลอย่างไรก็ปรับแก้อีกรอบหนึ่งแล้วเสนอสพท.นำไปใช้จะได้ครอบคลุมเป็นธรรมกับทุกโรงเรียนนะคะ
เยี่ยมเห็นด้วยค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ เห็นถึงพัฒนาการการทำโครงการนะท่านผอ.คะจากการเข้าร่วมโครงการครั้งนี้เราได้อะไรบ้างรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อเริ่มจากเด็กนักเรียนนะคะก็คือเราได้แหล่งอาหารที่สะอาดปลอดภัย สิ่งสำคัญเลยที่นักเรียนได้คือมีทักษะชีวิตทักษะการคิดนะคะเขาต้องคิดวิเคราะห์ว่าการที่เขาปลูกผักแล้วเนี่ยเขาได้อะไรจากเดิมบางคนเนี่ยไม่รับประทานผัก โรงเรียนก็จะปลูกฝังเรื่องการทานผักเนี่ยก็คือเสริมสร้างทีละเล็กทีละน้อยจนเด็กของเราตอนนี้ค่ะรับประทานผักทุกคนนะคะมีทักษะการคิดสิ่งสำคัญเลยคือมีคุณธรรมคุณธรรมในที่นี้คือการทำแปลงผักหนึ่งแปลงอะค่ะเราจะทำคนเดียวเนี่ยก็คือมันต้องใช้เวลาเยอะแต่ถ้าเกิดเรารวมกลุ่มกันมีพี่มีน้องก็จะเกิดความสามัคคีในหมู่คณะนะคะแล้วก็คณะครูด้วยเพราะว่าคุณครูเนี่ยก็ร่วมแรงร่วมใจทำกับนักเรียนเป็นผลผลิตของโรงเรียนขึ้นมาค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะเรียกว่าหนูไม่อยากชิมผักที่หนูปลูกกับมือเหรอลูกนี่นะเด็กๆก็จะได้ทานผักขึ้นแล้วคุณครูล่ะคะเห็นลูกศิษย์นะจากที่อ้วนก็กลับมาแข็งแรงขึ้นจากผอมก็มีเนื้อมีหนังคุณครูรู้สึกยังไงคะคุณครูคะ
ก็เราก็รู้สึกว่าเราดีใจนะครับที่ส่วนเราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาได้รับความรู้ตรงนี้ไปเพราะว่าถามว่าเราปลูกฝังที่โรงเรียน เขาก็สามารถที่จะนำไปปฏิบัติต่อที่บ้านได้เขาอาจจะไปพูดกับพ่อแม่ก็ได้อย่างเช่นก็มีบ้างนะครับที่แบบว่าเหมือนไปพูดกับพ่อกับแม่ว่า
ค่ะ
ไปเนี่ยไปกินอย่างขนมเลอย่างเงี้ยเราให้ความรู้ว่าขนมหนึ่งถุงเนี่ยเขาต้องรับประทานสองครั้งนะในถุงใหญ่อะไรแบบเนี้ยครับคือเหมือนเราก็ภูมิใจว่าเขาสามารถที่จะกลับไปต่อกับที่บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยครับความรู้ไม่ได้จบอยู่แค่ที่โรงเรียนอะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ อ่า โอ้ดีจังเลยที่สำคัญนะท่านผู้ชมความรู้เหล่านี้จะไม่อยู่กับน้องๆแค่วัยนี้นะฮะมันจะเป็นพื้นฐานจนเขาโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะอ๋อรู้เลยอะไรดีอะไรมีประโยชน์นะคะนี่คือเรียกว่าความภาคภูมิใจนะคะของคนที่ร่วมอยู่ในโครงการครั้งนี้และก็แน่นอนนะคะเดี๋ยวปลายปีค่ะท่านผู้ชมเราไปติดตามตัวอย่างดีๆที่จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
นะคะว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างจะได้สร้างเป็นมาตรฐานนะอันนี้ GMP โรงเรียนใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนี้นะฮะอาจารย์ก็มีเอกสารไว้แจกเผยแพร่ด้วยใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่สสสใช่ไหมคะอาจารย์คะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะคู่มือจัดการโรงเรียนยุคโควิดรวมทั้งอาหารด้วย
ได้ค่ะฉะนั้นก็อย่าลืมนะฮะไปหาดูกันได้วันนี้ขอบพระคุณนะอาจารย์จงกลนีท่านผอ.อาจารย์เจษฎาด้วยขอบพระคุณมากค่ะ